ก็สมควรเขามองด็อก
ขาวดีว่ะ
มึงว่าเรื่องจริงมันจะขนาดนี้ได้เหรอข่าวดีว่าแต่เขามากับผัวเขาอะมึงเข้าใจไหมถ้าสมมติไอ้พวกนี้มันจะมองทำไม
เป็นกูว่าถ้าเป็นชีวิตจริงนะถึงถึงจะมองอะกูว่าเอาแล้วประเด็นอะ
เออแล้วคือแบบ
อึบแล้วไม่มีการว่าอุ้ยข่าวว่าแล้วก็แบบประชุมอะ
ถ้ามาคนเดียว
คนแล้วนะคุณไม่เห็นมีใครรู้จักเลยอะ
นั่นสิ
ขาคด
นี่ขนาดเป็นถึงผู้กำกับ
โอ้ยมีถักเปียสองปอยด้วยนะก่อนที่จะนั้นน่ะ
ผู้กำกับชนเผ่าไม่ได้อยู่ที่นี่นะ
แล้วผมผมผม มึงหน้ามันเหมือนแบบ
น้องสองคนอ่ะ
หน้ามันเหมือนลูกมะม่วงอะมึงเคยเห็นลูกมะม่วงปะ
เออที่ย้อยๆอะต้องตูดย้อยๆอะ
มาถูกทางแล้วนะ พี่อ่ะรู้จักคนที่นี่เป็นอย่างดี อยากเจอไหมล่ะ ถ้าอยากเจออ่ะ ก็เอาเงินมา
นี่ก็น่าเหี้ย เหี้ยแล้วยังแสดงเหี้ยๆอีก
มึงเข้าใจปะ ว่าความเป็นจริงอะคนที่หน้าเหี้ยอย่างเงี้ยจะมาพบเหี้ยอะไรกับคนหน้าตาแบบอเลออลังอะเข้าใจปะ
ก็ในหนังไงชอบแบบว่าผู้ดีแล้วเดินมาหาอย่างเงี้ยนั่นอ่ะ มันเหมือนคนอ้วนไปเลยเพราะยิ่งมีคางอ่ะ
มึงว่าเรื่องจริงอะจะมาจับอะไรกันกลางวันแสกๆวะคะลูกเขามีการกระทำกันตอนกลางคืนอะ
ครึ่งชั่วโมง เฮ้ย ไม่ได้ดิ น่าจะสักสามชั่วโมงอะนะ
มึงว่าใครจะมากล้าพูดแบบว่าเป็นแฟนเหรอขอสักครึ่งชั่วโมง เฮ้ยทีบทีเดียวล้มสามคน
สี่สิบเดียว
มึงว่ามันเป็นไปได้ยังไงอ้าวยาย่าอีกแล้ว มึงเข้าใจปะทำไมต้องยาย่ากับณเดชน์นะคะลูก
เขาเป็นแฟนกันไง
ไม่กูหมายถึงว่ามันทุกแบรนด์น่ะมึงโฆษณาทุกอันแชมพูสระผมไหนจะมิทีนไหนจะของกินคือกูจะกินเฮียอะไรนี่มึงต้องเป็นพรีเซนเตอร์อะไหนจะทูมูฟเอสกูแบบ กูเบื่อน่ะ มันหนังช่องเจ็ดแต่ที่ไม่มีใครแสดงอ่ะเนี่ย เนาะ แล้วก็พูดไม่ชัดแล้วก็แบบถึงแล้วก็ทำเป็นแบบอาร์ตเดี๋ยวก็แบบอย่างเงี้ย แต่ว่าลิ้นชอบแข็งอ่ะมึงเข้าใจไหมเกลียดมันเออ กูเบื่อ
กู กลัวเราด่าทุกอย่างเลยอะ
ถ้าคนเบลอะ ก็จะชอบคนเบลแต่เราอะไม่ได้ชอบเบลไม่ได้ชอบอะไรแต่ว่าถ้าคนไหนสวยก็ชมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่า
เออ
ถ้าศัลยกรรมมาแล้วไม่สวยเงี้ยอืม
เนี่ยชอบเนี่ยเนี่ยชอบอีเนี่ยสวยอะยาหญิงเนี่ยสวยจริงไอ้เหี้ย
พอไปทำมาแม่งสวยเลย
อืม แต่กูเกลียดมันโฆษณายาท่าน้ำขาวตาแผนครนั่นแหละ